สวัสดีครับผมพบกับผม D3X นะครับ KnCrazy แล้วก็พี่ใหญ่บิ๊กบิ๊กนะครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ใน game 7 Days to Die นะครับ
ครับ
ก็ใน part ที่แล้วก็ไปหาแนวการกับขวัญมานะครับ
เย่ ใช
แล้วข่วัญก็ยืนถือมาจ่อหน้าเราอยู่นะนั่นไง
เนี่ย ไม่มีผมเถื่อน
อู้
<laughs> มันหายากมากพี่ใหญ่ใช้ลูกตะปู
แล้วมันใช้กระสุนอะไรเหรอ
ใช่
ธรรมดา
อ้าวอย่างนี้เรา
ลูกตะปูธรรมดา
เราคราฟได้
แล้วยิงได้เรื่อย
ใช่ครับได้เรื่อยๆด้วยแทบได้เยอะเยอะแยะมากมาย
ๆยอดเลย
อือหือ
ใช่ นะครับก็ ตอนนี้เราก็จะไป นะครับ ไปแว้นไปปล้นสะดมอำลานะครับเพราะว่า มันจะมีแพทใหม่เข้ามาแล้วนะครับเร็วๆนี้นะครับไม่รู้ว่าน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งไม่เกินนี้นะครับ
อืม
แพทใหม่ก็จะอัปเดต UI หน้าต่างอะไรใหม่ทั้งหมดนะครับ รวมถึง ซอมบี้ท่าทางการเดินนะครับโมเดลใหม่ๆด้วย แก้บั๊กนั่นนู่นนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
อ๋อ อืม
ซึ่ง
อืม
น่าเล่นมากๆนะครับขอบอกเลย
<laughs>
ก็ถ้าเกิดเข้ามาใหม่เนี่ยก็คงต้อง reset world ใหม่นะครับ
ใช
เพื่อป้อง่กันบั๊กด้วยนะฮะ ก็คือจะ
แล้วก็เล่นใหม่หมดเลย
ใช้เล่นใหม่หมดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะไปแว้นอำลากัน
ใช่ไหม เล่นใหม่หมดเลย
โอเคพี่ใหญ่
โอเค
ป่ะ อันนี้เรา
หนูขอคันสีชมพูได้ไหม ดูดิดูดิล็อกรถแล้วอ่ะ ดูด
<laughs>
ิ คนเราอุ้ยหนูรู้รหัสละ
อะไรไม่มีทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง A S D F S D F
ไม่มี โธ่
เดี๋ยวเดี๋ยว A S D F
บ้าใครจะไปตั้ง password อย่างนั้นตลกละ
S D F
นี่ขวัญตั้งอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
อะไรวะ
ก็ผู้ชมนะครับจำไว้นะครับเวลาจะแฮก KnCrazy ก็รหัสประมาณนี้ครับ
ไม่ใช่
อันนี้คือรหัสของเขา
อ่ะ ไม่ใช่ก็หนูจะกด cancel แล้วมันก็มีขึ้น A S D F หนูก็เลยงง
ไม่มีหรอก แล้วเธอ
ๆโอเคน่าจะเป็น password เก่า
อย่าไปยิงรถฉันนะ
ไม่ยิงแล้วพี่ เดี๋ยวหนูจะยิงให้ล้อ
แล้วจะไปแว้นกันตรงไหน
ให้ยางแตกนะไม่ใช่
ล้อพัง
GTA นะเว้ย
ใช่ ยิงให้ยางแตก
นี่วิธีการออกที่ถูกต้องเราไม่ได้เปิดประตูนะครับ เราเหาะข้ามมาเลย
ขี่ข้ามไปเลยใช่ไหม
ใช่
ไปพี่ใหญ่ อ้าวพี่ใหญ่ไม่ไปอ่ะ ไป <laughs> หมุนทำไมพี่ใหญ่
พี่ใหญ่ดิฟโชว์เหรอ
ขับยังไงวะพี่
ครับ
เร่งมาเลยเร่งมาเลยนี่ลอยลอย
มาแล้วขับเร็วๆมาเลยพี่ <laughs> แล้วเราไม่ปิดประตูเหรอ
<laughs>
พี่เล็กไม่ปิดประตูสิ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก
นะซอมบี้ไม่เข้าบ้านนะ
ปะ ไม่เข้าหรอกปะ
เปิดไปหมาเต็มบ้าน
เราจะไปที่ไหนกัน
เราจะไป เมืองต้องห้ามพลาดไม่ใช่ละ
เมืองใหม่ เมืองใหม่ปะ
ก็น่าจะเป็นเช่นนั้น ไป เมืองเดิมนั่นแหละแต่ว่าเราจะตัดไปเมืองอื่นที่ยังไม่เคยไปนะครับ
อ๋อ โอเค โอเค
แล้วเราก็พกเดียวกันมาด้วย
ของทุกอย่างอ่ะของหนูอาวุธเต็ม
นี่ คือ มันมีข้อดีนะเดียวกันน่ะแต่มีข้อเสียมหันต์ด้วย
เป็นไง ตายทีหล่นหมดใช่ไหม
อืม ใช่
คือข้อเสียมหันต์ของมันก็คือ หลังจากที่ยิงไปแล้วถ้าไม่โดนหัวคือ เหมือนอะไรที่ง่อยๆอันหนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่
อ่าแล้วมันยิง
ถ้ายิงไม่โดนหัวนี่แบบไม่ดีเลย
แล้วไฟเรทมันต่ำมากเลยหรือไง
ยิงรัวไม่ยิงรัวได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดยิงใส่ตัวมันไม่ตายไงต้องยิงหัว
มันไม่ตายต้องหัวอย่างเดียวอ่ะพี่
อ๋อ
อืม
ใช่
ทำไมรถผมขับช้าสุดเนี่ย
เย่ แลกเปล่าพี่ใหญ่แลกเปล่า
โอ้โห
อุ้ย
สงสารหมีชิบหายคือพวกนี้คือรถเรานี่คือแบบอะไรอะ
เออพังจริงอ่ะ
รถเรานี่คือแบบอาวุธชั้นหนึ่ง
แล้วเวลาจะซ่อมซ่อมยังไงอย่างนี้
ทนได้ทุกอย่าง
ก็ต้องมี repair kit พี่ใหญ่
ก็ต้องถอดมาทีละชิ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ถอดไม่ถอดกดซ่อมได้เลยซ่อมได้ทุกชิ้นยกเว้น
พี่เล็ก
เฮ้ยนี่ไงแก๊ส
repair kit หนูไม่ได้เอามาเหรอ
เฮ้ยหมี
พี่มีปะ
หมี
พี่มี repair kit ปะ
มี
พี่ดูรถให้หนูหน่อยเดี๋ยว ซ่อมให้สักน้อยหนึ่ง
ได้แล้วรถอยู่ไหนเนี่ย
นี่คันนี้ เออ ไม่น่าชนหมีเลย
อ๋อโอเค
ว่ายิงไม่โดน
โอเคพี่ใหญ่เนี่ยแก๊สเนี่ยเก็บเลยที่เป็นถังเนี่ย
เดี๋ยวเอาเนื้อจากหมีก่อน
เราก็จะทำเป็นแก๊สได้นะครับ
ทำยังไงต้องทำเลย
นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวลองเดียวกัน
อุ้ยใช่ไหมกดผิด โอ้ กดยิงรถเอง
เฮ้ย ไอตัวนี้มันเดินแล้วแบบโยกไปโยกมา โอ้โหหลายนัดเลยว่ะกว่าจะตาย
นี่หนูแบตเริ่มแดงแล้วอ่ะ
เนี่ยลองหาเนี่ยตาม gas station เนี่ยมีแบตให้อยู่นะ
โอเค โอเค
รถตามปั๊มแก๊สอะชอบให้แบต
พี่ระวังหลัง
ระวังเล็กระวังหลัง
อุ้ย
<laughs>
โดนกัด
เฮ้ย บ้านหลังนี้ดูสวยงามจังเลย โหดูทางข้างหน้าดิ อ๋อตันแล้วนี่นาสุดแล้วแหละ
สุดแล้วเหรอไม่ใช่ไม่ใช่มั้ง
เนี่ยสุดแล้ว
น่าจะมีทางขึ้น
ขึ้นได้เหรอ มันไม่มีทางถนนไปแล้วนะ อันนี้เป็น
อ๋อแนวการยิงหัวสองดอก
ช็อตกัน ว่ายิงไม่โดน
เฮ้ย
ยิงหมาผ่านประตู
ได้ยินเสียงหมีด้วย และเสียงหมาด้วย เฮ้ยทำไมถนนเป็นอย่างนั้นน่ะมันมีถนนไปอยู่นะแต่แบบว่า
มีเหรอ หนูว่าไม่มีแล้วมั้ง
มันโบอะข้างบนมันมีนะดูดีๆดิ
มันดูเหมือนตันแล้วอ่ะ
เออ สุดยอด เดี๋ยวนะมันมี
เกลียดหมาเว้ย
อะไรนะพี่
เดี๋ยวพี่โค้ดรถให้แล้วกันว่ามีแบตเปล่าอ๋อไม่มี กำ แบตแต่ว่ายังวิ่งได้อยู่ใช่ไหมมันแค่แดงเฉยๆใช่ป่ะ
อ่าใช่มันแดงแดงนิดหน่อย
โอเค กรีดทำไม
หมา ใช่ หมาอีกแล้ว หมา หมาเยอะมากอ่ะ
โอ้ยเยอะ
อุ้ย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 
เรารอดตายครับเราอยู่ไกล
อุ้ยพี่หมาสองตัวระวัง
จะตายแล้ว
หนีมาหนีมา
พี่ใหญ่กินยาดิ อุ้ยอุ้ยหนูก็จะตายเฮ้ย
อุ้ยมาอีกสาม
ใจเย็น
ไหนวะ
เอ้าดับ
เชี่ยแล้วโอ้โหพี่ใหญ่ ตกเลือดอะดิ
ใช่
ไกลเลยอะ โอ้ เงิบ เฮ้ยทำไมมันเข้าไปอยู่ข้างในบ้านอ่ะเพียบเลย
ฝั่งนู้นมันมาจากไอ้นั่น ประตูหลัง
นี่แน่หมาเหรอหมาหรือจะสู้ลูกซอง เฮ้ยทำไมหมามันเยอะอย่างเงี้ยมันเวอร์หลังแล้วใช่ไหมเนี่ย ไหลครับไหล
อาจจะใช่
ไหลมานี่มานี่มานี่มา
เดี๋ยวไปจัดการมันให้หมดก่อน มันขึ้นไปตีอะไรมัน
ได้กับฝากของกลับมาด้วยนะ
มีอะไรบ้างครับพี่ใหญ่
SMG ขั้นเทพ
ขั้นเทพเลยเหรอ เอ้ยเดี๋ยวพี่สงสัยพี่ขอไปแบบ
ได้หมด
มันมีหลังคาไอ้เนี่ย gas station อ่ะขึ้นไปหลบได้แต่พี่สงสัยพี่ขอ ไปเที่ยวดูถนนที่มัน คือใครมันออกแบบวะเนี่ย
แล้วแต่พี่หนูยิงกวางหาล่าสัตว์เอื้อตาย
เนี่ยมันมีถนนอยู่นะเนี่ย แต่ต้องอ้อมมา
ฮ่าฮ่าฮ่า นั่นคือนักล่อกวางเอ้ยไม่ใช่นักฆ่า
ล่อเฮ้ย ไม่
ตาย ตาย แน่เลย
ไม่ตายแต่โผล่มาที่อีกเมืองนึงอ่ะ
แล้ว ร่วงเหรอ
ใช่มันแบบ แล้วใครมาทำแบบอย่างนี้วะเนี่ย ให้ตายเถอะ
ก็ยังดีพี่ไม่ตายหนูคิดว่าตกแบบ
เกือบแล้วว่าเมื่อกี้โอ้โหแล้วจะกลับไปยังไงวะเนี่ย
อ๋อมันก็มีถนนใช่ไหม
ใช่โอ้โห
เดี๋ยวหนูกำลังวิ่งไปดูอยู่
แล้วเดี๋ยวขวัญก็จะเป็นแบบพี่
โอ้โห ไม่หนูจะไม่วิ่งลงไปขนาดนั้นพี่หนูจะวิ่งเรียบๆแล้วก็กลับมาได้แล้วเด่น
หมา หมา เฮ้ยไอ้ห่ามันเลี้ยวหลบ
<laughs>
รถเกือบพัง ชิบหายละ
หมาล็อกหลบ <laughs>
มีเลี้ยวด้วย
หมายังล็อกหลบเก่งมากอ่ะ มันเป็นทางที่รู้สึกว่าเขาไม่ตั้งใจจะทำหรือเปล่า
นั่นสิ เหมือนยังทำไม่เสร็จ
แบบ <laughs> แต่แบบพอดีแล้วอีกเมืองนึงคือยังไม่เคยไปใช่ไหมหรือว่าพอเมืองเก่า
ยังไม่เคยไปเฮ้ยแบตพี่จะพังแล้วว่ะตกนิดเดียวเอง ไปป่ะเราหลอยเมืองนี้ดีกว่านะขวัญนะไป พี่ว่าเมืองนี้มันต้องมีอะไรดีๆ อย่างแน่นอน
เอางั้นเหรอ เอาไงอ่ะพี่
พี่ลงมาแล้วเนี่ย
ฮะ ทีนี้รีบตลอดเลย
มีถ่านหินอยู่แถวนี้เพียบเลย
แต่ขึ้นมาตรงนี้ได้ใช่ไหม
ได้มีทางกลับอยู่
งั้นเดี๋ยวหนูเอารถพี่ใหญ่ไปแว้น
เนี่ยเขามีการ save ด้วยนะครับ save รถตัวเองไว้นะครับ <laughs> ดูหัวเราะดูหัวเราะ
ไม่ใช่ รถหนูมันของเต็มแล้วพี่อ่ะดูดิพวกหนูเสียตลอดอ่ะ
<laughs>
ดูเขาพูดจา
ฟังณเดชน์หัวเราะนะครับ
เออคนเราอ่ะ หัวเราะอะไร ต่อยแบบ
อะไรขวัญไม่ต้องเขินขนาดนั้นก็ได้
เดี๋ยวจะลงไปยังไงดีอ๋อลงไปข้างๆนี้
ใช่ ก็เมื่อกี้พี่เหาะลงมาเลยเฮ้ย
น่าสงสารเขานะคะ อันนี้หนูอาจจะห่อลงไปด้วยก็ได้
รถพี่เกือบพังอยู่แล้ว
อันนี้ก็ห่อเหมือนกันนะเนี่ย
มันไม่ใช่รถเราฮะ
แต่ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ไม่ได้แบบหนักหนาสากันมากหนักหนาสากัน
เหยอะจริงเหรอ
เจอล้อรถกับอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวเราก็รีเวอร์ใหม่แล้ว
ใช่ นี่ไง
หาของที่ได้ใช้ดีกว่า
แล้วดูเมื่อกี้เขายังบอกเลยว่านี่ของมันจำเป็น แต่ตอนนี้บอกเดี๋ยวเราก็รีเวอร์ใหม่ละดูเขาพูด
ก็เดี๋ยวเราก็รีเวอร์ใหม่แล้ว ก็จำเป็นนะแต่มันก็ต้องรีใหม่ปะ
เออ
อือ
นั่นสิ
อย่าตีฉันนะอย่าตีฉัน นางพยาบาลสุดสวยนี่แน่ นี่
เฮ้ยไอซอมบี้ที่มันแบบขาพิการนี่มันยิงยากจริง
ซอมบี้อะไรวะโอ้ย
ที่มันเดินแบบ
โดนโอ้ โอ้พี่หนูจะตาย
เฮ้ยรีบรีบปั๊มยาแล้วเลือดตกเลือดเปล่า ต้องคอยเตือนนะครับ ไม่เช่นนั้นนี่แบบว่าบางทีแบบ
ตกตก ไม่ตกแต่ก็กินไปงั้นอะ
เราตก เราตกเลือดโดยที่เราไม่รู้ตัวไงแล้วแบบ
ใช่เอ้ยแล้วผีมันขึ้นมีบนหลังคาได้จะใด
จะไดอีกแล้ววันนี้เราจะมาภาษาเหนือวันละคำนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทันดูตกเลือดเราอาจจะตายอ่องได้เฮ้ยมันคืออะไร
ตายอ่องคืออะไรเหรอ
ตายอ่อง คือตายแหละ
อ๋อตายอ่อง
ประมาณว่าตายยั้งเขียด
ขนาดเลย
ใช่
โอ้อย่างนี้นี่เอง สงสารพี่ใหญ่อ่ะ ไม่ได้มาเลยอ่ะ
เอ ออุตส่าห์เข้ามาแล้วนะเนี่ย นานๆเขาจะเข้ามาเล่นด้วยกันสักทีนึงนะครับ
ใช่
ไม่น่ารีบด่วนตายไปก่อนเลย
เดี๋ยวเรากวาดบ้านรอ
อืม
แม่งฟังดูแล้วแบบ
ดีมากเป็นข้อสี่เดือนดี
RIP ลิฟต์ใหญ่บิ๊กบิ๊ก ตอนนี้เราจะทำการสแคปของที่กากๆนะครับ
ตะเข็บทุกอย่างที่ขวางหน้า ตรงนี้นี่ตู้หนังสือเต็มไปหมดเลย
ใช่เพราะที่นี่คือ
มีตู้ยาด้วยนะ
อุ้ยนี่มันชั้นยานี่หว่า
เออ
เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นเมืองนี้มิน่าล่ะ คนผู้พัฒนา
หนูโดนหมดแล้วมั้งพี่
Developer เขาซ่อนไว้นะครับอันนี้คือร้านขายยาโอ้โหหามาคือตั้งแต่เล่นมาเพิ่งเคยเจอนะครับ
เยอะมากหนูก็เลยว่าทำไม เอ๊ะที่ดามขากับเลือดทำไมเยอะจัง
ใช่มันคือร้านขายยานั่นเอง
แต่หนูก็โดนหมดแล้วพี่
นั่นไงไป ไหนว่ามันมีทางขึ้น หลังคาตรงไหนบ้าง
โน้นตรงโน้นมีน้ำเหรอ
พี่กลัว พี่กลัวที่สุดเลยคือหมานี่แหละ
นี่เอาขึ้นบ้านหลังนี้ก็ได้ใหญ่อยู่ ไม่ใช่บ้านดิ
มัน หอสมุดอ่ะ
พี่ทุบดิ เออเออ ไปหนูดูต้นทางให้ ไม่มีอะไรแน่นมาก โอ้โหเนี่ยบอกให้ทุบไม่ได้ให้ยิง
นี่เลย ก็มันไวไหมล่ะ
โหดจุงเบ
โคตรไว
ยไม่เอาไม้ปิดให้
เฮ้ยมาแล้วมันวิ่งแล้วโอ้โหปิดด่วนปิดด่วน
เอ้าแล้วปิดไม่ทัน
โดนตบไป2โบก
ใจ <laughs>
แม่งโคตรไวเลย วิ่งเข้ามา
อีกอันหนึ่งเราจะปิดยังไงดี
ปิดโลด
อันนี้น่าจะอยู่นะ
ไม่เป็นไรหรอก
ปิดไม่ได้ข้างล่างมันไอ้น่ะ
อ๋อนี่เลย ปิดหลายๆชั้นนะครับเพราะว่า ไม้เราเยอะ มีเป็นร้อยครับ โอ้โหนี่มันหอสมุดชัดๆดูดิ โอ้โห
ใช่แล้วรู้สึกว่าเราก็จะเรียนไปหมดแล้วทุกอย่าง เราไปบุกไหมหรือว่าตอนคืนไม่น่ากลัวหรอก
นี่เอาบัลล่า
ดีเอาเลย
เอาบัลล่าแต่มันไม่เห็นนะเว้ยกลางคืนนะ
เดี๋ยวจัด เดี๋ยวปักไฟไว้น่าจะเห็นอยู่ แล้วก็อยู่บริเวณหน้า ข้างหน้านะ
เฮ้ยแต่มันไม่
ป่ะ
มีเสียงตัวอะไรมาเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวหนูลงก่อนก็เดี๋ยวเราต้องออกไปมันไม่ได้กินแล้ว ปะปะปะ
รู้สึกเหมือนโดนบางคนท้านะครับล่าท้าผี
<laughs>
น่าพี่ป๋องขมลมาเลยเองหรือเปล่าเนี่ย
เอาพี่จะวางอะไรเยอะแยะน่ะ
ฮะก็
ออสอะ
โอ้โหแล้วดูเขาพูดแหม
ออสเหรอ เออเนี่ยปักไฟไว้จะมีอะไร
นี่ปักเลย อ๋อ
ไม่เห็นจะมีผีสักตัว
นั่นสิอ้าวพี่ใหญ่หลุดเหรอ แล้วดูอันนี้เขาเรียกว่าปักลมนะครับ
ปักลมใช่มีแต่กวาง
ขวัญจะให้มีผีเหรอ
ทำไงเหรอพี่มาแล้ววะ
นี่ไง วิ่งมากันแบบว่า
ไหนวะพี่หนูยังมองไม่เห็นเลย
นี่ไงกลางกระบาล โคตรแม่น เฮ้ยทำไมตอนผีเดินแล้วยิงไม่โดนวะตอนผีวิ่งนี่กลางกระบาลสองตัวเลย อะไรเนี่ย
อารมณ์มัน แปลกๆเดี๋ยวหนูขึ้นไปดู
อะดรีนาลีนปะวะ
เกี่ยวเหรอ
อะดรีนาลีนแต่ตกใจไงก็เลยจะโหดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เกี่ยวเหรอ
ไม่รู้พี่ก็พูดไปงั้นแหละขวัญ
ก็หมวตลอด วันนี้นี่เขาเรียกว่าอะไรคะแท่นปล่อยน้ำเหรอ
น่าจะเป็นใช่แท้งน้ำป่ะ
มั้ง
ใช่ไหม แท้งเก็บน้ำอะไรอย่างงี้
อืม
พี่ก็พูดเป็นมั่วๆขวัญนะ ตามนั้นนะ
ไม่เห็นมีซอมบี้เลย
ขวัญอย่าให้มีซอมบี้ก็โป้งป้างดิ
ไม่เห็นมีซอมบี้เลยหนูวิ่งมาหามันแล้วเนี่ย
โป้งเลยเดี๋ยวมากันเป็นฝูงอ่ะ เดี๋ยวพี่ช่วย
อ้าวหมู
โอ้โห พระเจ้า
อ้าว my god วิ่งก่อนแป๊บนึงตั้งหลักก่อนนะ
โป้งเดียวมาจากไหนเยอะแยะเนี่ยเนี่ย
โอ้โอ้
เนี่ยฮะ ฮะ
โอ้พยาบาลพยาบาลยิงไม่โดน
เออเอออะไรนักหนา
ยิง
เฮ้ยโดนอะไรวะเฮ้ยโดนตบได้ไงอ่ะ
โดนตบไงเมื่อกี้มันตบพี่
พี่ยังเห็นมันอยู่ไกลไกล วาร์ปมาตบหรือเปล่าวะเนี่ย
พี่บักก็แหละ
ไม่งั้นก็แหลกอ่ะ
วิ่งมาแล้วทำไมชอบใส่กางเกงใน
ก็ถ้าไม่ใส่กางเกงในก็จะเห็น
เห็นอะไร
ฮะ
เห็นจิมิโกะ
ผู้ชายไม่ใช่เหรอ
ใช่ เว้ยผู้ชายก็ต้องเห็น
เห็นอะไรเหรอ
อูมามิ
อะไรทำไมต้องอูมามิ
อ้าวไม่รู้เหมือนกัน
อะไร อะไร
หนูก็มั่วไปงั้นเหรอพี่
อะไรพูดอะไรเธอ
อะไรของพี่เนี่ย
<laughs> ทำไมต้องอูมามิ
หนูก็มั่วไปงั้นอ่ะ
อะไรแล้วรู้ไหมว่าอูมามิมันคืออะไร
เอ้า อูมามิก็อร่อยไง
<laughs> อร่อยด้วย ตายแล้ว
เอ้าแล้วผิดอะไรเหรอ งง
แหม ทำเป็นใส
งงใสใส ไม่เห็นซอมบี้จะมาเลย
นั่นไง โอ้โหเขาเอาสไนเขาส่องสไนระยะประชิดครับ
ใช่ เป็นคนยิงไม่แม่นก็ต้องใช้วิธีนี้แหละพี่ส่องสไนยิงใกล้ๆ
ตลกละ
<laughs>
เฮ้ยนี่เราวิ่งพากันวิ่งมาใช่ไหมเนี่ย
เออเดี๋ยวเราวิ่งกลับแล้วเนี่ยไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
แล้วรถอ่ะ
แล้วก็เอาเดี๋ยวไปวิ่งไปเอารถไง <laughs> หมายถึงจะวิ่งกลับไปแล้ว
อันนี้คือ ไม่ใช่นี่คือ
กลับไปเอารถ
คนละที่แล้วนี่เรามาทางใหม่นะ
ก็ใช่ไง ก็หนูวิ่งมาดูว่ามีซอมบี้ไหมถ้าไม่มีเราจะวิ่งกลับไปเอารถแล้ว
อ๋อ เนี่ยเดี๋ยวตีสี่ตีห้าก็ซอมบี้ก็เลิกวิ่งละ
อืม
กระจอกนะ
อืม
อ่อนว่ะซอมบี้เองได้แค่นี้เอง
ต้องไปเมืองใหญ่อะตรงนี้มันไม่ได้เมืองใหญ่อะ
นี่ ลองเมืองล้างดิแม่งโคตรน่ากลัว
เมืองร้างนี่โอ้ my god อะ
มาแบบว่า
มาทำอะไรกันเยอะแยะ
แล้วให้ไปกลางคืนนี่ไม่ต้องห่วงครับ
<laughs>
<laughs> วิ่งกันแบบ พี่ยังงงรถพี่คันไหนวะเนี่ย
ก็คันที่ถ้าไม่ใช่สีชมพูก็คันหนู
รู้สึกว่าจะจอดหน้าปั๊มน้ำนี่หรือเปล่า แล้วมันหายไปไหนวะ
เลยไปอีกเลยไปอีก เลยไปไกลนู่นเลยอะ
ใช่เหรอ
อืมใช่หนูเห็นผ่านหนูวิ่งผ่านมาอยู่อะ
พี่ไม่เคยออกมาข้างนอกขนาดนี้นะ บ้าแล้ว
ว่าอะไร
บ้าแล้ว
บ้าอะไรก็หนูเห็นพี่จอดอยู่ตรงเนี้ย อ้าวไปไหนล่ะ
อย่าบอกว่าซอมบี้มาตบรถกูพังนะ
<laughs> เออว่ะเมื่อกี้หนูก็เห็นอยู่วิ่งผ่านอยู่เลย
ก็นั่นสิ ตอนแรกเรากลางคืนเราก็ยังวิ่งผ่านอยู่นะ
ใช่พี่
ไม
<laughs>
่
อ้าวรถหายอ่ะ
นี่รถขวัญอยู่นี่
เออหนูเห็นรถหนูอ่ะแต่รถพี่อะหาย
ตลอดอะอะไรวะ พี่มีปัญหากับรถมากอะหายกี่คันแล้วเนี่ย
สองสามคันก็เงี้ยบอกแล้วอย่าขี่รถดี ซึ่งหนูก็ไม่สามารถขี่รถพี่ได้อยู่แล้วหนึ่งก็ไม่ใช่หนูขี่แน่นอน อยู่มันก็หายเอง
พี่ว่าซอมบี้มันตบแน่เลยวะ
บ้าจะตบพังเลยเหรอรถพี่ไอ้นั่นมันเท่าไหร่
ไม่หรอกมันไม่ได้อืดขนาดนั้นแป๊บๆก็พังละพี่จำได้พี่จอดหน้าปั๊มน้ำเนี่ย
หนูก็ยังเห็นอยู่เลย
ใช่ไหม
ลองออกเกมใหม่ไหม
มันก็น่าจะอยู่
ออกเกมแล้วเข้าใหม่
มันไม่น่าจะบักทั้งสองคนนะขวัญ
อืมมันก็ไม่แน่
รถกูหายอีกแล้ว
โอ้ซอมบี้ตัวนี้ drop
จอดไว้
นี่เลยพี่จอดตรงนี้เลย
จอดไว้ อ๋อโอเค
ตรงปั๊มนี่เลย
กำลังวิ่งมา เย้ผู้ชมครับเดี๋ยวเราลากันไปก่อนแล้วกันเนาะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเจอกันใหม่นะ